ไม่เก่งเหมือนบ่าวอีสานเนาะ
ครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้ เรามาในคืนวันพระวันนี้วันที่ 20 คืนวันพระนะครับ ช่างจรวดหรืออาจารย์จรวดนะครับจะสื่อปู่องค์ดำเซนทริจันทรานาคราชนะครับ หลังจากที่ เอาหนังมาฉาย2 คืนซ้อนนะครับแก้บน2 คืนซ้อนวันนี้นะครับทุกคน อาจารย์จรวดหรือช่างจรวดจะทำพิธีนะครับสื่อในวันพระ สื่อเลขนั่งสมาธิในคืนวันพระวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตามว่า จะได้เลขตัวไหนนะครับ ตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณพ่อช่างจรวด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ดูพ่อเหนื่อยไหมพ่อจัดงานเสร็จวันทั้งวันนะอืม
ถ้าเสร็จ ตอนงานมันจะเหนื่อยนิดนึงแต่พอเสร็จแล้วมัน
อืม
ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะ
ครับผม
ครับถือว่า สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย
อืม
ตามที่แก้บนตามที่ได้พูดเอาไว้ก็มี ภาพยนตร์2 คืนก็มีพระเอกลิเกมารำแก้บน
ครับ
ครับงวดที่แล้วที่ มีปล่อย2 รอบอะ
อืม
ปล่อย ในความฝันมี FC หลายคนที่ถูก
ครับ
โทรมาไลน์มาก็แสดงความดีใจด้วย
อืม
ตอนนั้นที่มาฝันว่ามีผู้หญิง <coughs> มา4 คน ผู้ชาย5 คน
ครับ
แต่มีคนหนึ่งเดินมาวนรอบศาลแล้วหายไป
อืม
<coughs> พอตีเป็น451 145ก็ออกเพื่อนบ้านไป
ครับ
บางคนได้3 ตัวตรงก็ตีเป็น
อืม
45แล้วพอเดินวนแล้วหายก็ตีเป็น0 450
ครับ
ครับแล้วก็เอามา รัฐบาลไทยก็4450ครับแต่พออาจจะตี51
อืม ครับ
แต่ FC เขาดูเขา เหมือนช่วยกันแปลกันตีอ่ะที่ปูให้วันนั้น
อืม ครับผม
ถ้าใครได้ดูคลิปของช่องบ่าวศักดิ์ <coughs> ที่พอเราว่า 45 4 5 คน
อ่า ครับ
คือผู้หญิง4ผู้ชาย5แต่มีคนหนึ่งเดินมาวนรอบศาลแล้วหาย
อืม
วนเขาตีเป็น0หายเขาตีเป็น0เขาซื้อ 450ครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีช่วง สุดท้ายที่ฝันเห็นเลข6 ตัว160กับ150ซื้อขึ้นซื้อลงกันแต่มีเลข 5เขาสลับกัน
อืม ครับผม
ก็มีคนถูก ก็ถือว่า <coughs> มีถูกหลายคนอยู่ FC ตอนนี้น่าจะประมาณ
อืม
เกือบ1,000 คนเนาะ
ที่ถูกนะพ่อ
ครับที่ถูก
อ๋อ
อ๋อก็
ก็ดีใจเขาด้วย
ถูกเยอะ
วันนั้นทั้งผมทั้งทำคลิปด้วยทั้งไลฟ์สดด้วยนะวันนั้น
ครับ
นะครับผม
ก็มีตอน เช้าแหละมีคนมาถามเลขอีก
อืม
ตอนที่ภาพยนตร์เขาเก็บแล้ว
ครับ
ก็มาถามเลขอีก บอกว่าถ้าชอบเลขเก่าที่ปล่อยกับคลิปบ่าวศักดิ์ไปอ่ะ451 450นะ
ครับ
เพราะว่าวันนั้นออกเพื่อนบ้านนะ4045ได้เลย450 เนี่ย
อืม ครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้ยังว่ายังจำอยู่ มีช่างที่วาดภาพปูดำอยู่ตรงเนี้ยเขาก็มาถาม
อืม
เหมือนกัน
ครับ
นะ แต่ว่า3 4แต่ที่ปล่อยนั้นมี เลข6ตัวลอยมา
อืม
มันมี532 160 10ก็เลยซื้อขึ้นซื้อลงบอกเขาว่าลองซื้อขึ้นซื้อลงดู
อืม ครับ
ปู่อาจให้ปริศนา
อืม
ครับก็มี50 60 70
ครับ
วันที่โค้งสุดท้ายตอนเช้าแล้วนะ
อืม
<coughs> บอกว่า50 60แล้วก็ ตอนวันที่เอาภาพยนตร์มาฉายอ่ะ
อืม
มีร่างทรงมาจาก กรุงเทพ
ครับ
เขาก็เขียนให้ผูกเข้าเลย
อืม
102คนก็ตีอะไรนะ2เป็น5ได้ไม่รู้
ครับ
ถูก เข้ามาเมื่อวานก่อนเนาะ
อืม
เดินทางมา
ครับ
<coughs> 4-5 คนเห็นมากราบไหว้อยู่ ว่าดูในช่อง เขียนเลข102
อืม
เขียนเลข2เหมือนเลข5มันจะคล้ายๆกันนะ
ครับ
ที่เขา เราบุญไม่เท่ากันเนาะ
อืมใช่ครับผม
บุญไม่เท่ากันบางทีมองเลขเดียวกันแต่เห็นเป็นเลขคนละตัว
<chuckles>
แต่ผมบอก451เขาตีเป็น450ว่า
อืม
ดวงเขาจะได้
ครับ
แต่ผมมาได้ช่วงโค้งสุดท้าย แล้วก็จำ FC ว่า ถ้ามีผู้หญิง4 คนผู้ชาย5 คนแล้วเดินมาหายอ่ะ
อืม
ลองไปเอารัฐบาลไทยดูก็45ก็450ก็เข้าจริง
ครับ อืม
ทีนี้พอผมได้เลข6ตัวที่ลอยมาให้เห็นน่ะ มัน60แต่ว่าเราชอบเลข50ที่ติดมาตอนหลัง
ครับ
ก็เลยได้อยู่ ครับ วันนี้ก็ <coughs> ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชม
ครับผม
ครับก็จะสื่อกับปู่ ปกติทุกวันพระเนี่ยผมจะมานั่ง
อืม
ผมจำได้ผมมานั่งคนเดียวตรงนี้วันพระ
ครับ
ทำขันห้ามานั่งสื่อจิต ปู่จะเข้าตอนไหนไม่รู้บางที เวลาเข้าอ่ะ มันจะไม่รู้ว่าเราเป็นตัวตนตัวเองมันจะเหมือนหลับลึก
อืม
มันจะฝืนๆและหลับลึกฝืนๆและหลับลึก
ครับ
ครับ มีความตื่นรู้หมด ครับ แต่การเขียนเลขบางทีปู่ท่านก็จะเหมือนวันนั้น
แล้ว อ่า
เหมือนปู่ท่านจะเขียนให้เองเลยว่าเป็นเลขอะไร
ครับ
ครับแล้วก็ให้เราแปลเอาเอง ที่ท่านจะเขียนให้ไม่ได้ที่ถ้าบางทีก็มาเข้าแบบเป็นมือขึ้นบางทีก็มาเป็น
อืม อืม
เขียนกระดาษแล้วให้เราแปลเอาเองบางทีก็จะมาเป็นมือ
ครับ
ที่จะเข้าทุกครั้งจะไม่เหมือนกัน ครับ
แล้วหลังจากที่ทำพิธีเสร็จนะพ่อมีความฝันไหมครับผมก่อนที่จะมาถึงวันพระนี้
ก็มีฝัน
โอ้
ครับ ก็ถือว่าฝันว่าปู่มายืนอยู่เนี้ย แต่สมัยผมก็
โอ้
ตอนแรกผมก็ไม่รู้จักปู่ดำว่าเป็นยังไงมาอยู่ด้วยยังไงเนาะ
ครับ
แต่น่าจะเป็นบุญสัมพันธ์มั้งบางที เวลาผมจัดงานทำอะไรแต่เหมือนจะ ปู่ก็จะรู้ตลอด
อืม
เหมือนที่วันนั้นนะที่ให้450นะ แต่ผมอาจจะแปลพลาด FC แปลถูกผมก็เลยตามมารัฐบาลไทย
ครับ
คือทุกครั้ง ที่ผมก็ คือไม่รู้ตัวเองว่าปู่มาอยู่ยังไง
อืม
คือบางครั้งนอนที่บ้าน เหมือน ไปบางทีได้ยินเสียงเคาะประตู
อืม
ปึ้งปึ้งปึ้ง
ครับ
ปึ้งปึ้งปึ้ง ตอนกลางคืนดึกๆอ่ะ ครับเราก็ตื่นมาดูแต่พอไปหลับอีกทีอ่ะ
อืม
เหมือนมีผู้ชายมายืนอยู่ใกล้ๆตัว
อืม
ครับ เหมือนที่วันนั้นที่ฝัน ที่เสร็จจากพิธีแล้วนะ
ครับผม
เหมือนเคาะสามครั้ง
อ่า
เคาะสามครั้งแล้วก็พอตื่นมาดูไม่เห็นมีอะไรตอนแรกคิดว่าแมวมาเคาะประตูแต่พอนอนหลับไปถึงหลับถึงตื่นปลุกแม่บ้านให้ตื่นก็ไม่ตื่นมันมีผู้ชาย ร่างดำเหมือนในรูปแหละมายืนพูดแล้วขนลุกเลย
อืม ครับ
ครับเหมือนท่านมายืนยิ้มและดีใจ ครับ
อ๋อ
มันถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ไม่รู้
ใช่ครับ
<coughs> ตอนแรกผมใหม่ๆผมก็ยังไม่มีความเชื่อ แต่พออยู่ๆไปอยู่มาเหมือนมันผูกพันกัน
อืม
ครับพอเราจะมีทุกข์อะ <coughs> ทุกข์นั้นก็จะเบาขึ้น
ครับผม
จากหนักเป็นเบา
อืม
ครับเวลาเรามีอะไรมีเคราะห์มีอะไรเหมือนท่านจะช่วยพยุง
ครับ
ดึงเราไม่ให้ท่าน คอยค้ำดวงคอยค้ำอะไรต่าง
ครับ
อืม
ๆจากที่พอไม่ค่อยมีเงิน ขอแล้วได้เลยผมขอตอนปีใหม่อุ๊บได้เลย
อืม ครับ
ครับได้ทั้งงานได้ทั้งรัฐบาลไทยด้วย ครับนี่ได้จริง
ก็แสดงว่าหลัง ตามที่ผมเช็คดูเนาะหลังออกพรรษามานี่ ปู่เริ่มจะให้โชคมาเข้ามาเกือบ ทุกงวดก็ว่าได้นะครับเนาะแต่
ครับ
บางครั้งนะครับผมจะเป็นเพื่อนบ้านบ้างรัฐบาลไทยบ้างนะสลับกัน
ครับวันนั้นที่ บ่าวศักดิ์มาขอวันนั้นผมว่าขอเป็นเพื่อนบ้านด้วย
ครับ
ผมก็ ปากผมนะไม่รู้พูดเป็นไงพูดย้ำหลายครั้งเนาะสาวีเนาะ ว่า45 45 45 ผู้หญิง4ผู้ชาย5ผู้หญิง4ผู้ชาย5แล้วเดินมาหาหนึ่ง
อืม
FC เขาจำไว้เนาะ
อืม
เขาก็เขียน45 45 45เพื่อนบ้านออก045
อืม
โอ้ ออก FC โทรมากลางคืนผมไม่ได้นอนเลย
อืม
คืนบอกว่า ถึง2 ทุ่มถึงผมจะนอน2 ทุ่มกว่าๆเนาะวันนั้นโทรมาถึง5
ครับ
ทุ่มอ่ะ ก็ดีใจเขาด้วยที่เขาหมดหนี้สิน หมดแต่เขามีทุกคนมีภาระใช้จ่ายเนาะ
ครับ
เพราะว่าโอ้ได้45ที่ผมพูดว่า45 45 45ครับก็เลยบอกสั่งว่าขอเป็นวันที่16ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
แต่ว่าขอก่อน16ว่าวันนี้ขอเป็นเพื่อนบ้านได้ไหม แต่ออกไปออกเพื่อนบ้านด้วยแต่ออกรัฐบาลด้วย
ครับ
ผมก็เลยจำว่าจำเอาสักพูดตัวนั้น เลยเลขมันน้อยนิดหนึ่ง450นะ
ครับ
จริงๆ ครับ FC ดีใจกัน มากมายไก่กองเลย แต่ถ้าเลขปู่ส่วนมาก เพื่อนบ้าน ไปถึง 70%
อืม
ไปแต่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป 70%
ครับ
ปู่ให้โชคทีทางนั้นบอกแต่ว่ารัฐบาลไทยก็มาแต่เราต้องจับ เลขที่เราชอบมา
ครับ
ครับเดี๋ยวมาทำพิธีกันเนาะ
และ แต่วันนี้เรามาตามรัฐบาลไทยนะครับผม1 มีนาคมนะครับ
บ้านไทย ครับ
วันนี้วันที่20 กุมภาพันธ์นะครับตรงกับวันพระพอดีนะครับเดี๋ยวจะให้พ่อได้ทำพิธี
ครับ ครับ
นะครับผม
แบบนี้เนาะ
ครับ
ทำทูปก่อน